พี่โค้กพี่โค้ก
ว่าไง
พรุ่งนี้ไม่อยู่นะขอลาวันหนึ่ง
เอาไอ้เหี้ยไปไหนได้ชิบหายไปจังเลยทุกตีน
พาเมียไปทำจมูกดิ
มึงเป็นหมอไงทุกตีนไปทำเหี้ยอะไรจังเลย
เอ้า ทำยันเฮียยันเฮีย
แล้ว ไอ้เหี้ยกูจะพูดยังไงกับพวกมึงดีวะมึงจะไปทำจมูกเมียมึงจะทำจมูก
เอา อืม อืม
จะทำให้เหมือนงัวเลยไง
ให้มันโด่งๆหน่อย
อ๋อเป็นกูไม่ทำจมูกหรอก
ทำไมอ่ะ
เปลี่ยนอีปีด้วยดิ
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนเป็นแบบไม่มีไม่มีขนน่ะ
แล้วเลย
เออมึงเชื่อกูดิกูดูหนังญี่ปุ่นมาไอ้เหี้ยไม่มีขนดีว่ะเฮ้ยไม่ใช่
ดีเหรอ
หนังหนังฝรั่งแม่งไม่มีขนไอ้เหี้ยแจ๋วเลย
แจ๋วส่ง
อ่ะ จริง มีขนมันมันมีอับอับยังไงไม่รู้อ่ะ
อืม มีอามับแล้ว
เออแต่มึงไม่ใช่หมอนะมึงไม่ต้องไปหรอกให้เมียไปคนเดียวเออ
มันไปไม่ถูก
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มันจะทำจมูกยันฮีเลยอ่ะ
จริงไหมเนี่ย
จริง
จริงอ่ะขอดูบ้างได้ไหม
โอ้แล้วเลยไม่เอา
ไม่เอาแกดิ